psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ โพลิแซดของแท้ กลับมาในช่วงนี้ค่ะ คุณผู้ชมวันนี้รายการ Satanswer ของเรานะคะ อยู่กับหัวข้อของการตลาดเชิงกิจกรรมค่ะ วันนี้เนี่ยเราอาจจะต้องรุกเข้าหาลูกค้าแล้วไม่ใช่ว่ารออยู่ที่ร้านให้คุณลูกค้าเดินเข้ามาหาเราอย่างเดียวแล้ววิธีการรุกสำหรับธุรกิจจานดาวเทียมแน่นอนแหละว่าการจัดบูธนะคะ
ครับ ครับ
ออกบูธตามงานต่างๆ เพื่อที่จะให้เขาเห็นหน้าค่าตาเราให้เห็นชื่อร้านให้เห็นเบอร์โทรให้เห็นสินค้าของเรา
ครับ
เป็นจุดขายที่เยี่ยมมาก
ครับ
วันนี้ค่ะเราก็เลยมาถ่ายทอดตัวอย่างนะคะมุมมองจากโพลิแซนละกันถือว่าเป็นคนที่ออกภาคสนามในการจัดบูธเนี่ยมาทุกรูปแบบแล้วอย่างที่เราได้พูดไปนะคะ
ครับ ครับ ครับ
ขออนุญาตโฟกัสในเรื่องของงานใหญ่ๆก่อนละกันที่ผอ.บอกว่าเอ้ยจะต้องมีการขั้นประมูลกันเลยทีเดียว
ครับ ใช่ครับ
ว่าในการออกบูธงานเนี้ยจะต้องมีการยื่นซอง
ครับ
มันจะถึงขนาดนั้นเลยเหรอคะผอ.คะ
จริงๆมีจริงๆครับคือถ้าเราจริงๆเราก็ไม่เคยหรอกจริงๆเราก็ไปศึกษาเรียนรู้นี่แหละจากที่เราเคยไปออกบูธคู่กับคนอื่นเขาคือหมายว่าเขาประมูลงานมาได้แล้วเขาบอกว่าไปช่วยฉันหน่อยนะฉันมีบูธให้
ค่ะ อืม อ๋อ อ่า อ่า
คือเราเริ่มต้องเราต้องขอยกตัวอย่างว่าเราไปในของสหพัฒน์
ค่ะ
ไอ ซี ซี นะครับเราไปออกที่ สวนอัมพร
อ่าฮะ
ซึ่งเป็นงานกาชาดประจำปีซึ่งใหญ่มากนะครับซึ่งหลายท่านก็เฮ้ยเขามากันยังไงแบบไหนยังไง
ใช่ อ่าอ่า
ซึ่งเราไปดูจริงๆค่าใช้จ่ายพวกนี้ไม่ได้แพงนะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือจะไปประมูลออกมาแล้วมาจัดสรรกันขายตามไปล็อกๆๆๆไป
อืม อ๋อ
เพื่อหวังผลกำไรทางธุรกิจอีกอีกทอดหนึ่ง
ค่ะ
นะครับเมื่อเราวิ่งตรงเข้าไปที่สภากาชาดไทยเนี่ย
ค่ะ
เราจะรู้เลยว่าขั้นตอนการประมูลของเขาเป็นยังไง
อื
แต่ผมขอยกตัวอย่างนิดหนึ่งว่าตอนนี้คือทุกธุรกิจทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นราชการหรือเอกชนนี่
ม ค่ะ
ต้องเขาต้องการอะไรมากกว่าคือต้องการแลก barter กัน
ค่ะ
นะครับแลกเปลี่ยนสินค้าโดยที่คุณไม่ต้องจ่ายตังค์อะไรเลย
ถูกใช่
นะครับ เราเองเราก็ไม่รู้ว่าเราจะไปติดต่อใครเขาเองเขาก็ไม่รู้ว่าจะมาติดต่อใครมันจะเป็นการลักษณะนี้กันอยู่
อืม อ๋อ อืมอืมอืม
แต่เมื่อเราได้ไปคลุกคลีซึ่งกันและกันแล้ว
อืม
เขาก็อยากได้ได้คนไปออกบูธกับเขาเหมือนกันเพื่อโปรโมทประชาสัมพันธ์ยิ่งแบรนด์สินค้าเรามีชื่อเสียง
อืมอืม อ่า
นะครับอันนี้ก็ยิ่งง่ายเลยว่าเออคุณมาออกคือเราให้บูธคุณฟรี
อ๋อ โอ้โอ้โอ้มีฟรีด้วยถ้าแบบว่าเอ้ยเราเจ๋งจริงอืม
ใช่ไหมเออ มีฟรีด้วย ใช่ก็คืออย่างนี้คือหมายว่าเหมือนกับเราสร้างฐานความน่าเชื่อถือมาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
อ่าอย่างอย่างบูธที่ที่ที่พูดเมื่อกี้คือสภากาชาดไทย
ค่ะ
เราไปในนามแฝงก่อน
อืม
อยู่ๆปุ๊บเราก็มาศึกษาดูว่าตกลงเขาไปประมูลกันยังไง
อ่า
จากที่เราไม่รู้
ค่ะ
เราก็เดินเข้าไปเลย
อ๋อ
จริงๆจริงๆไม่ใช่ว่าเดินหรอกจริงๆเราก็ไป search ดูในอินเทอร์เน็ตใน Google
อ่าอ่าว่ามีวิธีการยังไงบ้าง
ว่าวิธีการยังไงเราก็ search ไปที่สภากาชาดไทยเขาก็จะมีขึ้นเลยเป็นตารางว่างานงานกาชาดปีนี้ออกวันที่เท่าไหร่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็จะมีการประมูลกันวันที่เท่าไหร่สถานที่ประมูลอยู่ที่ตรงไหน
อืม
แล้วคุณต้องไปทำยังไง
ค่ะ
นะครับเราก็พยายามติดต่อเข้าไปเสร็จปุ๊บเราก็รู้แล้ววันเวลาที่คุณจะประมูลคือวันไหน
อ่า อ่าฮะ
เราก็เข้าไปที่สภากาชาดไทย
ค่ะ
นะครับการเข้าไปเนี่ยคือเราก็จะไปซื้อเขาเรียกอะไรซื้อซองประมูล
อ่าฮะ
นะครับเขาก็จะมีบูธให้เราเลือกว่าทั้งหมดถึงว่ามีอยู่ประมาณร้อยบูธ
อ่าฮะ
ทุกคนก็จะไปซื้อซองประมูลว่าคุณจะคุณจะเลือกตำแหน่งบูธกี่บูธ
อ่า
นะสมมติว่าเขาคัดสรรมาร้อยบูธหนึ่งถึงเก้าสิบเก้า
ค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณอยากได้บูธที่เก้าสิบเก้าเนี่ยถ้ามีการแข่งขันกันเยอะ
อืม
อาจจะคุณนิกคุณนิกประมูลคุณนิกก็ต้องการเก้าสิบเก้าผมก็ต้องการสิบเก้าอีกหลายคนต้องการเก้าสิบเก้าอันนี้คือเขาเรียกว่ามีการแข่งขันและประมูลแล้วแหละ
อ่า อ๋อ
คุณต้องยื่นซองว่า คุณจะได้บูธนี้ด้วยราคาที่เท่าไหร่แต่เขาเอาบูธที่คือเขาจะเริ่มต้นที่
ค่ะ อืม
สองพัน ก่อนคือเอาต่ำไว้ก่อน
ค่ะ ราคาอืม
ราคาแล้วมันก็จะเคาะเหมือนกับที่เขาประมูลรถยนต์เลยผมไปดูเออผมก็ตื่นเต้นนะ
อ่า
<laughs> โอ้ยเขาทำยังไงวะเคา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 ะแล้วก็ขยับทีละพันทีละห้าร้อยมันแล้วแต่กติกาว่าคุณต้องขึ้นครั้งละเท่าไหร่
<laughs> ค่ะ ค่ะ อ๋อโอเค
ในการประมูลถ้าสมมติว่าสู้กันสุดท้ายแล้ว
ค่ะ
คือไม่มีใครสู้ต่อสมมติว่าคุณนิกสู้กับผมมาสมมติว่าผมประมูลได้ที่
ค่ะ อืม ห้าพันครั้งที่หนึ่งนะ
ครับ <laughs> แล้วก็จะมีครั้งที่สอง
<laughs> โอเค
แล้วก็สู้มันจะมีป้ายให้ครับสมมติว่าผมได้เลขหนึ่งคุณนิกได้เลขสองก็จะยกขึ้นเงี้ยแล้วก็พูดว่า
ค่ะ ค่ะ เราประมูลเท่าไหร่
ประมูลเท่าไหร่แล้วก็ขึ้นไปสู้กันเรื่อยสู้กันแต่สนุกนะ
ค่ะ อืมอืม อืม
ไปดูแล้วเออมันก็ตื่นเต้นดีนะครับถ้าเป็นบูธไหนที่คนไม่ต้องการ
ค่ะ ค่ะ
อันนั้นคือเขาเรียกว่าการอาจจะมีการฮั้วนะ
อืม
ภายในมันก็มีนะ
เหรอ
ถ้าบูธนี้ฉันจะเอาเธอไม่ต้องแข่งนะฉันจะประมูลตัวนี้เลย
ค่ะ อ๋อ อ๋ออ๋อ
ฉันต้องการบูธนี้เธอก็ไปเอาบูธอื่นถ้าสมมติว่าคนประมูลน้อย
ค่ะ ค่ะ
เขาก็จะบอกกันเลยว่าก็ผมก็เพิ่งรู้ว่าการฮั้วการประมูลเป็นยังไง
เออเออ
<laughs> นี่แหละคือหมายไปตกลงกันก่อนก่อนที่จะไปยื่นซอง
ค่ะ อืม
นะครับ สุดท้ายแล้วเราไปรู้ขั้นตอนอ๋อมันก็ไม่ได้ยากอะไรและราคาเราไม่อยากได้สูงเราก็พยายามคุยกันก่อนก่อนที่เราจะไปยื่นซองประมูล
ค่ะ อืม อ่าอ่าอ่า
นะครับอันนี้เป็นรูปแบบที่หลายท่านอาจจะรู้มาแล้วก็ได้แต่สำหรับคนที่ไม่รู้ก็จะได้รู้ว่าเขาทำกันยังไงขั้นตอนการประมูลของเขา
อ่า ค่ะ อื มอุ้ยถ้ารู้ข้อมูลอย่างนี้แล้วนะคะต่อไปเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องออกตลาดนัดเท่านั้นนะคะงานกาชาดเราก็ออกได้เออ
นะครับ ครับ <laughs> ครับ ได้ได้ได้ครับ แล้วทีนี้ก็คืออย่างงานกาชาดเนี่ยคือผมว่ามันเป็นงานใหญ่สำหรับกรุงเทพนะ
ใช่ถูกต้องเป็นศูนย์รวมเลย
ระดับ ระดับประเทศก็ว่าได้ถ้าว่าเขาว่างานกาชาดเนี่ยกรุงเทพนี่ใหญ่กว่าเพื่อนและใน
ค่ะ ค่ะ
ในเจ็ดสิบกว่าจังหวัดของประเทศไทยนะครับทีนี้แหล่งเป็นแหล่งชุมชนของคนที่จะมาในงานนะครับคนเยอะมาก
ค่ะ ใช่ อืม
นะครับออกแต่ละครั้งก็พูดง่ายๆคือไม่ขาดทุนนะ
อ่า
ครับ ได้ทั้งหน้างานได้ทั้งหลังงานนะครับเพราะว่าลูกค้าเมื่อรับสื่อรับอะไรไปแล้วมันก็จะมีงานพวกนี้ตามเข้ามาอย่างต่อเนื่อง
<laughs> อ่า ใช่ ใช่
นะครับ
อ๋อนี่คือหนึ่งรูปแบบนะคะการประมูลจริงๆบูธแต่ละพื้นที่อาจจะมีเงื่อนไขที่แตกต่างกัน
ครับ ครับ
อย่างเช่นงานกาชาดที่เรายกมาอย่างเงี้ยคือมันเป็นงานใหญ่มากนะคะแล้วก็มีคนที่สนใจเนี่ยจะเข้าประมูลเข้าจองบูธเนี่ยเยอะ
ครับ ครับ ครับครับ
นะคะเขาก็เลยมีกฎกติกาที่จะต้องมีการประมูลแข่งขันกันนิดนึง
ครับ
ใครอยากได้ทำเลดีๆนะคะที่มีคนผ่านไปผ่านมาเยอะแยะแล้วก็คิดว่าเนี่ยมันเป็นจุดแบบว่าที่สามารถที่จะขายสินค้าได้ก็อาจจะสูงหน่อยอย่างนี้ก็ว่าไปแต่ไม่ได้เกินกำลังสำหรับเราที่ขายจานดาวเทียมอยู่แล้วโพลีแซดเขาทำมาแล้วนะคะแล้วถือว่าประสบความสำเร็จมากๆในการออกบูธงานกาชาดคนเยอะแน่นอน
ครับ ครับ ใช่ ใช่ครับ ครับ ครับ
นะคะแต่ นอกจากงานกาชาดอย่างที่เราบอกว่าฮอต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไบเทคบางนาอิมแพคเมืองทองธานี
ครับ ครับ
ศูนย์สิริกิติ์เนี้ยค่ะ
ครับ
เราก็ไปเหมือนกันตรงนี้เนี่ยแต่ละพื้นที่มีเงื่อนไขให้เราต้องลำบากใจไหมคะ
ก็แต่ละพื้นที่จะไม่เหมือนกัน
อืม
นะครับแต่ถ้าเป็น organizer คนเดียวกันไม่ว่าคุณจะไปจัดที่ไบเทคหรือที่ศูนย์สิริกิติ์หรือที่เมืองทองจะเป็นรูปแบบเดียวกันหมด
ค่ะ อืม
แต่ถ้าจะเปลี่ยน organizer คนละเจ้ารูปแบบก็เปลี่ยนตามแต่ในพื้นที่แต่ละพื้นที่ก็จะเหมือนกันว่าเพราะว่าเขาต้องไปเช่าฮอหรือเช่าแต่ละสถานที่มาก็หลักการกติกาเดียวกันเพียงแต่ว่าเขาจะมาเปิดขายบูธเท่าไหร่ราคาเท่าไหร่นะครับแล้วเขาก็มาตีกรอบขั้นตอนการทำงานเขาแบบไหน
อ๋อ ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อะฮะ
นะครับแต่ละบริษัทก็จะแตกต่างกันไปแต่ด้วยโครงสร้างอะไรจะคล้ายๆกัน
อา อ๋อ
นะครับอย่างศูนย์สิริกิติ์เนี่ยซึ่งจะมีงานเกิดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเก้า
ค่ะ
นะครับเป็นสคบแฟร์นะครับอันนี้คือจริงๆเราก็ไม่ได้ไม่ได้จ่ายค่าบูธหรอกนะครับแต่เพียงแต่ว่าเรารู้จักกันมาก็คือเป็นพันธมิตรกันบ้างอะไรบ้างเคยรู้จักคนภายในกันนะครับเขาก็มีก็เหมือนที่บอกเมื่อกี้ต้นๆว่าถ้าสินค้าเราดีอยู่แล้วนะครับเขาก็อยากให้เราไปออกโดยที่ว่าเป็นการหนึ่งช่วยส่งเสริมงานเขาให้คนไปร่วมกิจกรรมนะอาจจะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆสินค้าดีๆไปร่วมงานนะครับ
อืม ค่ะ อื ม ค่ะ ใช่ถูก ค่ะ ใช่
ก็เหมือนว่าดึงดูดคน
ค่ะ
ทีนี้ของเราเองก็คือจะมีการโปรโมทผ่านเว็บไซต์ผ่านสื่อต่างๆเพื่อเอาคนไปในงาน
ค่ะ
นะครับเขาบอกว่าถ้าสินค้าลดราคาในงานไหนถ้าเขารู้ว่าบางคนจ้องนะ psi มีลดราคาที่ไหนบ้าง
อา
<laughs> ใช่ไหมก็จะดูตามหน้าเว็บไซต์หรือตามสื่อต่างๆนี่ออกไปว่าเอ้ยฉันต้องไปงานนี้เพื่อไปจองในบูธนั้น
อา ใช่ๆ อืม ใช่ๆค่ะ
ใช่ไหมครับงานนี้ก็เช่นเดียวกันเราก็จะมีราคาสินค้าพิเศษคำว่าไปออกบูธนี่ผมก็เชื่ออยู่อย่างเดียวนะครับว่าถ้าไปจัดกิจกรรมในบูธนี่คือลดราคาจริงๆนะครับ
อืม ใช่ๆอืม
คำว่าลดราคาจริงๆไม่ใช่บอกว่าตรงนี้แล้วสุดท้ายมันไม่ใช่
ค่ะ
หนึ่งความน่าเชื่อถือคือบริษัททุกบริษัทใหญ่ๆจะไปออก
ค่ะ
นะครับแล้วลดเขาลดจริงๆ
ค่ะ
นะครับถามว่าตัวแทนออกได้ก็ได้แต่ทีนี้ว่าถ้าบริษัทใหญ่ปุ๊บความน่าเชื่อถือมันมานะครับลูกค้าก็เกิดความเชื่อมั่นในในในงานที่เราไปออก
ค่ะ อือฮึ
นะครับก็เช่นเดียวที่เราจะไปออกนี่แหละครับก็จะมีหลายๆบริษัทที่ใหญ่ๆไปออกเลยนะครับ
ค่ะ อื ม ตรงนี้เองเนี่ยคือสิ่งที่ผู้ใช้จะได้ประโยชน์แน่นอนนะคะ
ครับ
จากห้างร้านต่างๆที่เขาไปออกกิจกรรมในแต่ละงานเพราะว่าแต่ละงานแต่ละอีเวนต์เนี่ยคือเขาก็จะมีเจ้าภาพนะคะไม่ว่าจะเป็นสคบก็ดี
ครับ ใช่
ไม่ว่าจะเป็นเฟอร์นิเจอร์ก็เคยไปออกนะคะ
ครับ
ก็อยู่ที่ว่าความต้องการของเราเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ
ใช่ ครับ
ถ้าวันหนึ่งเราอยากจะซื้อเฟอร์นิเจอร์นะคะเข้ามาที่บ้านเราอาจจะไปงานเฟอร์นิเจอร์ที่เขาจัด
ครับ ใช่
แต่ถามว่าในนั้นเนี่ยมีบูธของ psi อยู่ไหม แน่นอนแหละว่าคนสร้างบ้านจะต้องติดจานดาวเทียมก็อาจจะมีบูธของ
ครับ ครับ
โพลีแซด เนี่ยไปตั้งอยู่
ครับ
แต่สิ่งที่คุณผู้ใช้จะได้แน่นอนที่สุดนั่นก็คือโปรโมชั่นพิเศษ
ใช่ใช่ครับ
ที่เกิดขึ้น
ครับในงานที่ออกบูธนะครับผมเสริมนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับคือส่วนใหญ่ในงานเนี่ยเราจะดูงานก่อนว่างานนั้นเป็นงานเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ
งานเกษตรแน่นอนคือคนมีตังค์
อืม
ใช่ไหมคนที่มีบ้านมีอะไรต้องมาซื้อต้นไม้ไปปลูกที่บ้าน นะมันก็เป็นองค์ประกอบหนึ่งของพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าพวกนี้เข้าไปอยู่ในงานของพวก
อ๋อ ค่ะ อาๆ
เกษตรแฟร์พวกนี้
ค่ะค่ะ
นะครับเราก็ไปออกมาแล้วว่าจริงๆมันก็เป็นกลุ่มที่ตรงนะวันนี้
อา
อาจจะเดินไปซื้อต้นไม้แต่เอ้ยตรงนี้บ้านเราก็มี
ค่ะ
tv อยู่นี่หว่าตอนนี้ก็ยังดูไม่ได้นี่หว่าอ่ามันก็ไป
อาๆ ค่ะ
match กันพอดีในสิ่งที่เขาไปเจอในงาน
อ
นะคืรับส่วนงานเฟอร์นิเจอร์ฉันก็ตกแต่งบ้านอยู่แล้วมี
ม
tv อยู่แต่มันไม่ชัด
ค่ะ
นะเออก็ลองติดต่อให้เขาไปแก้ไขให้อันนี้พวกนี้มันก็จะไปเป็นเหมาะเจาะกันพอดีกันในงานนั้นนะครับในกลุ่ม
ค่ะ อืมจริงๆนึกว่าถ้าขายจานดาวเทียมนะมันเชื่อมโยงได้ทุกงานเลยอะเออไปได้หมดอะไม่ว่าจะเป็นงานอาหารการกินนะเอ่
ใช่ ครับ ใช
อ
งานบ้านก็เหมือนกัน
ถูก
งานบ้านงานโฮมโปรพวกนี้คือเข้าเลยเข้าล็อกหมดเลยนะครับตัวนี้มันก็สบายสบายสำหรับลูกค้าที่ไปเดินช็อป้
<chuckles> เออนะ โอ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยนอกจากทีมการตลาดของ
นะครับ
โพลีแซท ที่จะต้องขายสินค้าหน้างานหรือว่ารับโทรศัพท์แล้วเนี่ยจะต้องมีทีมออกบูธประจำเลยไหมคะเนี่ย
ครับ ครับถูกต้องครับ
คือจะต้องออกบูธตลอดตลอดงี้
<laughs> จริงๆเราก็จะมีหน่วยงานผลัดเปลี่ยนกันคือนักการตลาดที่ดีเนี่ยต้องทำเป็นทุกอย่าง
อืม ค่ะ
นะครับไม่ว่าจะเป็นการติดตั้งการ present การนำเสนอพวกนี้
ค่ะ
คือถ้าเขาเข้มแข็งและแข็งแกร่งในในการทำหน้าที่ของเขาเนี่ย
อืม
ไม่ว่าเขาจะไปอยู่หน่วยไหนฝ่ายไหนแผนกไหนเขาทำได้หมดเลย
ใช่
นะครับของเราก็เริ่มตั้งแต่หัดติดตั้งไปกับช่างแล้วก็เรียนรู้หน้างานกับลูกค้าเนี่ยมันเป็นการสร้างหน้าที่ความรับผิดชอบและทำสร้างจุดแข็งแกร่งให้กับทีมงานเราด้วยนะครับ
อืม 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 ค่ะเป็นพื้นฐานความรู้ด้วยแหละที่จะถ่ายทอดหรือว่าพูดคุยให้กับผู้ใช้หรือว่าลูกค้าเหล่านั้นนะคะ
ครับ ครับ ใช่
มาซื้อของของเราเนี่ยได้เข้าใจอย่างถ่องแท้มากขึ้น
ครับ
กับอีกหน่วยงานหนึ่งที่เห็นทางผอไปบ่อยเหมือนกันก็คือหน่วยงานราชการค่ะบางทีเขาก็จะมีแบบว่าตลาดนัดในโซนนั้นหรือว่าในองค์กรนั้นเองเนี่ยเขาจัดกิจกรรมจัดอีเวนต์ของเขาอะค่ะ
ครับ ครับ ครับเขาก็จะมาชวนเรา
อืม
นะครับชวนเราว่าไปช่วยออกบูธหน่อยนะเอาสินค้าไปขายในราคาพิเศษให้หน่อย
ค่ะ
ต่างช่วยเหลือผู้บริโภคดึงลูกค้าเข้ามาในงาน
อืม ค่ะ
ไอ้เหล่านี้ก็จะมีอยู่อย่างต่อเนื่องไม่ว่าเป็นกระทรวงอุตสาหกรรมกระทรวงไอ
ค่ะ
ซี ที
อืม
นะครับกระทรวงแรงงานนี่คือมันก็เป็นพันธมิตรผูกขาดกันอยู่แล้วถ้ามีงานพวกเขาก็จะเชิญเราไป
ค่ะ อ่า คือเหมือนต่อเนื่องมาด้วยนะคะทั้งเรื่องของการจัดสัมมนา
ต่อเนื่อง ครับ ครับ
การจัดฝึกอบรมวิชาชีพที่เราเคยได้นำเสนอไปแหละ
ครับ ครับคือการจัดสัมมนานี่คือเป็นกิจกรรมส่วนหนึ่งนะครับที่เราทำจริงถามว่าสัมมนาดีไม่ดี
นะคะ อืม ค่ะ
จริงๆเราไม่ได้มุ่งเน้นขายสินค้าแต่เรามุ่งเน้นไปให้ความรู้กับผู้ที่เข้าร่วมสัมมนา
ค่ะ อืม ค่ะ
ถามว่าสัมมนาเสร็จนะครับถามว่าเขาอยากรู้ไหม
ค่ะ
เมื่อคุณอยากรู้และคุณอยากเป็นในสิ่งที่คุณสัมมนาคุณต้องอาจจะซื้อ
ซื้อจานไปติด <chuckles>
สักชุดในราคาพิเศษไปแต่ถามว่าสิ่งที่เราในรู้รู้ในสิ่งที่เราทำนี่เองเนี่ยมันจะเกิดความภาคภูมิใจในการทำงานเลยนะ
ใช่ อืม แน่นอนที่สุดอืม
ใช่ไหมก็คือเออฉันทำได้ฉันเก่งฉันมีความรู้ฉันมีความสามารถ
อ่า ใช่ อ่า
สุดท้ายมันก็ต่อยอดออกไปอีกว่าไอ้ฉันก็ไปทำให้ญาติฉันก็ได้นี่ทำให้คนโน้นคนนี้
อืม
มันก็ได้ง่ายง่ายขึ้นด้วย
อืม
นะครับ
นี่แหละค่ะเป็นรูปแบบของการตลาดเชิงกิจกรรมนะคะเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้นค่ะที่โพลิแซดเขาทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นการดูแลคุณลูกค้าส่งสื่อประชาสัมพันธ์ ส่งโปรโมชั่นสิทธิพิเศษต่างๆ ไปให้คุณถึงบ้านนะคะ อีกส่วนหนึ่งค่ะตามกิจกรรมต่างๆนะคะ งานแฟร์งานอีเวนต์นะคะ ทุกสถานที่ที่เขาจัดขึ้น อาจจะมีหน่วยงานของโพลิแซดรวมถึงร้านค้าของคุณเพื่อนช่างนะคะ ไปออกบูธออกกิจกรรมเกี่ยวกับจานดาวเทียม ก็สามารถที่จะสอบถามรายละเอียดรวมถึงโปรโมชั่นพิเศษพิเศษเหล่านี้ได้เลยค่ะ เขายินดีที่จะตอบคุณอยู่แล้วนะคะ นี่คือข้อมูลดีๆค่ะ ที่เราเก็บเกี่ยวมาฝากนะคะ คุณเพื่อนช่างสามารถที่จะนำแนวคิดต่างๆ เหล่านี้ไปต่อยอดกับธุรกิจของท่านได้เลยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมค่ะ Satanswer หมดเวลาแล้วลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับ